วัสดีครับ วันนี้กับน้องโชรีวิวนะครับ วันนี้เกมที่ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นเกม Battle Royale ที่มีความแนะนำระดับโลกครับ ซึ่งมีชื่อเกมว่าเกม Fortnite ครับผม Fortnite นะครับ เป็นเกมที่ถูกสร้างขึ้นโดย Epic Games เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งมีแนวคิดมาจากเกมอย่าง Minecraft และ Terraria ครับ ที่เป็นเกมที่ต้องเก็บวัตถุดิบ เพื่อนำมาสร้างสิ่งปลูกสร้างครับผม ต่อมานะครับการโหลดเกมนี้เพื่อหาเกมนี้มาเล่นนะครับ ไม่ยากเลยครับผม เกมนี้นะครับสามารถได้โหลดได้ผ่าน Epic Game Store โดยรูปแบบการเล่นของเกมนี้ครับที่เป็น Battle Royale คือในหนึ่งแมตช์เนี่ยผู้เล่นทั้งหมด หนึ่งร้อย คนจะต้องลงไปสังหารกันให้เหลือรอดเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น โดยจะกระโดดลงมาจากรถบัสที่ลอยได้และหาอาวุธทำลายบ้านเพื่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ไว้เพื่อต่อสู้กันเอง และเกมนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือ ระบบการเล่นที่สามารถทำให้ผู้เล่นเล่นได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการที่เราสามารถสร้างขุดหรือตีทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นไม้หินเหล็กเพื่อนำมาสร้างเป็นที่กำบังบันไดหรืออื่นๆ ตามแต่จินตนาการของผู้เล่นทำให้เราได้เห็นถึงความหลากหลายที่มากมายในการสร้างเพื่อต่อสู้และป้องกัน และนอกจากนี้นะครับ เกมนี้ยังมีการอัปเดตแผนที่ที่เรียกได้ว่าแทบจะตลอดในหนึ่งเกมในหนึ่งอาทิตย์แผนที่แทบจะไม่เหมือนเดิมเลยทำให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้อย่างไม่มีความรู้สึกเบื่อจำเจ เพราะเนื่องจากเกมนี้นะครับมีอะไรใหม่ๆให้เราได้เห็นได้สัมผัสกันอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับมีเนื้อเรื่องของเกมที่น่าสนใจอีกด้วย เกม Fortnite นะครับเป็นหนึ่งในเกมที่ผมแนะนำให้คุณเล่นครับผม โดยข้อดีสำหรับเกมนี้สำหรับตัวผมเองที่ผมคิดเอาไว้นะครับ คือโหมดเกมที่มีหลากหลายครับ นอกจากเกมโหมดเกมที่เป็น Battle Royale เนี่ยยังมีทั้งหมดเกมที่เป็น Imposter ที่ทำให้เราทำภารกิจเพื่อตามหาคนร้ายนะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดวิ่งนะครับที่ผมค่อนข้างชอบมาก เป็นโหมดที่มีความสนุกสนาน หรือโหมด Team Deathmatch ทำให้เรามีหลาย ๆ อย่างให้เราเล่น ไม่ว่าเราจะเบื่อจากเกมที่เป็นโหมด Battle Royale แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนโหมดมาเล่นได้ครับ ผมแนะนำเกมนี้เป็นอย่างมากครับผม และนอกจากโหมดเกมที่มีให้เลือกเล่นอย่างหลากหลายนะครับ จึงมีสินค้า cosmetic ครับผม โดยสินค้า cosmetic นะครับ มีความสวยงามอย่างมากนะครับ สินค้า cosmetic ของเกมเกมนี้นะครับ เราสามารถหาโหลดได้อย่างมากมายครับผม ทั้งภาพที่สวยงาม ทั้ง skin ที่หลากหลาย ผมบอกเลยครับว่าถ้าคุณเห็นเนี่ย คุณจะหลงรักสินค้า cosmetic ของเกมนี้มากๆครับผม ต่อไปนะครับ เป็นโหมดการรีวิวสำหรับ gameplay ที่ผมได้เล่นเอาไว้ครับ ขอทุกคนสนุกและ enjoy กับการเล่นเกมของผม เจอกันครับ อาทิตย์หน้าครับผม ขอบคุณครับ enjoy ครับทุกคน
จะไปหาดู
Fortnite นี่แหละ
อะไรเนี่ย
แต่ยิ่งฆ่าได้เยอะมันยิ่งได้ไอ้นี่เยอะนะพี่ ได้ทีละเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะ เป็นเพราะไอ เอ็กพี อ่ะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเหรอ
อืม
เฮ้ยเยอะอยู่นะ
ถ้าฆ่าได้ตัวหนึ่ง
อ๋อโทรอยู่ฝั่งนู้นเหรอวะ
ใช่ผมอยู่คนละฝั่งกับพี่
โอ้ดอก
แรงอยู่นะ one shot one kill ถ้าง้างหนักๆ อืมคุณเฟรม
กระสุน โอ้โหโดนลุม เก้า ไอ้เชียนี่ก็แม่นไป เดี๋ยวเฮียนี่ยิงแล้วต้องชัก